พอแบ่งปันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์นี้นะฮะองค์นี้เนี่ยเป็น พระกริ่งนะฮะนี่นะมีกริ่งนี่เสียงดังนะ เป็นกริ่งรุ่นเฉลิมพลนะฮะรุ่นเฉลิมพลนะฮะวัดช้างให้ปีสองพันห้าร้อยห้านะ นะฮะสร้างน้อยนะครับองค์หนึ่งนี่เห็นว่าเขาเล่นกันเป็นหนึ่งล้านเลยนะเล่นเล่นเป็นล้านเลย เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้ได้ปรึกษาท่านอาจารย์พรชัยแล้วด้วยเนาะ นะอาจารย์พรชัยแย้มบานนะพอดีท่านปรึกษาท่านว่าเออ ถึงยุคไหมแล้วก็เป็นเนื้อนวะไหมครับก็ได้รับคำตอบว่าโอเค นะฮะเป็นถึงยุคแน่นอนนะครับแล้วก็พิจารณาเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องนำตรวจเอ่อเรื่องเรื่องของนวะอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ให้อาจารย์ช่วยดูด้วยเนาะนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า แพงด้วยนะแพงมากๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเอ่ออันนี้เป็นกริ่งรุ่นเฉลิมพลที่คำพรนะฮะเอ่อตามประวัติจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดองค์ที่วัดสุเทพ นะฮะวัดสุเทพเอ้ยวัดสุทัศน์เทพวรารามนะขออภัยสวัสดีพี่เซียงโก้นะครับนี่นะฮะวัดสุทัศน์เทพวราราม นะฮะแล้วก็เอามาปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับนี่นะเสกพร้อมชุดเตารีดใหญ่ นะฮะพร้อมชุดเตารีดต่างๆนะปีสองพันห้าร้อยห้านะ นะฮะอ่ะ องค์นี้เนี่ย เป็นเอ่อ อ่ะองค์นี้นะครับเป็น พระ กริ่งนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ นะฮะรุ่นเฉลิมพลนะครับ นี่นะฮะ รุ่นเฉลิมพลที่คำพรนะครับนะฮะเอ่อนี่ หลังเอ่อก้นลายเซ็นมีกริ่งดังนะฮะนี่นะฮะ จัดสร้างน้อยครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นเนื้อนวะ นะฮะเห็นในรายการโหนกระแสบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย นะครับองค์ละเป็นล้านเลยนะครับผมก็เลยยังไม่เปิด <laughs> ไม่รู้จะเปิดเท่าไหร่ นะฮะกิ่งองค์นี้องค์ละเป็นล้านเลยนะ จัดสร้างน้อยนะครับพอดีผมได้ก่อนขึ้นไลฟ์ผมได้ถาม เอ่อส่งให้อาจารย์พรชัยดูนะฮะก็มั่นใจได้ว่าเป็นเนื้อนวะนะครับแล้วก็ถึงยุคนะครับอืมนะ นะฮะก็เลยเดี๋ยวเอามาโชว์เพื่อนๆดูกันนะฮะ นี่นะฮะเหมือนมีเอ่อ ตา เหมือนมีตาทิพย์นะครับอีกตรงศีรษะนะครับพิมพ์พิมพ์ตรงเป๊ะหมดนะครับพิมพ์ทรงตรงเป๊ะหมด นะฮะได้เลยครับพี่นครนะครับ เดี๋ยวหลังไมค์ได้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับนี่นะเอ่อสองห้าศูนย์ห้านะครับ นะฮะนี่องค์นี้ในรายการบอกว่ามีแค่ร้อยแปดองค์นะฮะก็เป็นพระที่บ้านนะครับ นะฮะเป็นพระเก่าเก็บนะครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีกับเขาด้วย <laughs> เอออยู่ๆพ่อบอกเอ้ยมีว่ะนะครับอืมก็เราก็ไปค้นดูนะฮะ นี่นะฮะอ่านะครับ เนี่ยเอ่อสร้างที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ไปปลูกเสกที่วัดช้างให้นะครับ นะฮะเอ่อจะเป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ นะฮะเป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ นี่นะฮะอืม นะฮะก็เป็นในโซนเนื้อนวะนะครับ ด้านล่างจะเป็นลายเซ็นท่านอย่างนี้นะฮะตอกลายเซ็น นะฮะเฉลิมพลอย่างนี้นะฮะอุดกริ่งกริ่งดังนะเนี่ย ได้ยินไหมกริ๊ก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  ไม่น่าจะได้ยินนะวะ นะฮะแต่ผมมาได้ยินนะครับ อืม นะฮะพิมพ์นี้เลยนะเอ๊ะเราก็มาศึกษากายภาพกันสักเล็กน้อยนะฮะ นี่นะฮะอืม เนี่ยดูกายภาพกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ผมเข้ากล้องใหญ่แล้วนะ นะองค์นี้นะครับเอ่อโชว์นะครับ เป็นองค์โชว์นะครับ ไม่สามารถแบ่งปันได้เนาะ นะเพราะว่ามองว่านะ นะเห็นสายเอ่อ อี พี ล่าสุดอะ อี พี ล่าสุดบอกว่าซื้อขายกันเป็นล้านเลยนะครับ องค์นี้นะ นะครับ รุ่นนี้หายากนะครับ เออก็มีกับเขาด้วยเนาะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่นะฮะเออเนื้อนวะนะครับ สนิมเนี่ยจะปูดนูนอย่างนี้ นะฮะอันนี้เป็นพวกเอ่อกลุ่มแร่ทองคำนะครับ กลุ่มแร่ทองคำ นะติดตามผิวองค์พระนะครับ ติดตามผิวตามออกไซด์แบบนี้ ปูดนูนยุ่ยอย่างนี้นะฮะ นะองค์นี้นะฮะ ผมไม่รู้จะเปิดเท่าไหร่ขอเก็บไว้ก่อน นะฮะนี่เนี่ยเออเป็นกระแสแร่เนื้อนวะนะครับ เนี่ยขึ้นมาตรงเม็ดพระศกนะฮะเออเม็ดพระศกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะออกไซด์จะขึ้นแบบนี้ นะฮะลักษณะเหมือนเอ่อเป็นดอกดาวเรืองนะฮะ นะฮะด้วยปีก็ไม่ลึกมากเนาะก็บางองค์ก็สวยบางองค์ก็ไม่สวย หมายถึงเรื่องของเอ่อเนื้อนวะนะครับ นะฮะเอ่อ นี่นะฮะ นะฮะเอาลงกล้องใหญ่ให้ดูนะครับ นี่นะฮะเอาลงกล้องใหญ่ให้ดูนะฮะ นี่เลยนะครับโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ ไอ้ที่เป็นอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อพวกแร่ทองมันจะสอดสอดแทรกแทรกอยู่เนี่ย ลักษณะเนื้อนวะมันจะกระจายตัวเหมือนดอกไม้สีเหลืองนะครับหรือดอกดาวเรืองนะฮะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นยอมๆแบบนี้ มีการปูดนูนของออกไซด์ขึ้นตามพื้นผิวแบบนี้ นะฮะระดับปีเอ่อสองพันห้าร้อยห้านะครับเนื้อนวะนะครับ นะฮะเป็นรุ่นกริ่งนะครับเป็น เอ่อพระกริ่งนะครับรุ่นเฉลิมพลนะฮะเอ่อนะครับ นะพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะฮะเป็นผู้สร้างนะครับ ปลุกเสกพร้อมกับ หลวงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพิมพ์ต่างๆนะฮะเอามาปลุกเสกที่วัดช้างให้นะฮะนี่นะอันนี้จมูกนะฮะนี่นะสนิม นะฮะสนิมขึ้นขนาดนี้นะครับพี่นะครับนี่นะโอ้โห ดูฮะ นะครับปูดนูนขนาดนี้แล้วนะ นะครับก็เอ่อนะเอามาขิงให้ดูกันนะฮะเอามาเพื่อเป็นการ เอ่อศึกษานะครับเราเผื่อใครมีนะฮะ นะเผื่อใครมีนะฮะไปลองไปผมว่าจะลองไปดู <laughs> ไม่ไปหรอกนะฮะเดี๋ยวไม่ไป มันเสียเวลานะฮะ นะฮะเออ นะฮะนี่นะฮะเนื้อนวะครับ นะครับก็มีในสารบบนะครับไม่ใช่เต่ามีปีก นะฮะ <laughs> ไม่ใช่เต่ามีปีกนะองค์นี้นะฮะเออ องค์นี้ถูกต้องตรงปก นะฮะอ่านี่เนื้อนวะนะครับ เห็นไหมฮะทองนะนี่กระจายประกายทองนะประกายทองขึ้น นะฮะตามนิ้วเลยนะฮะ นะครับกิ่งดัง ผมเดินให้พี่ต่อ เอาเปล่าพี่หมู <laughs> แบ่งพี่หมูสิบเปอร์เซ็นต์วะ เอาไหมเออพี่หมูเดินปะล่ะ เดี๋ยวเท่าไหร่แบ่งกันพี่ เอาไหม <laughs> เออถ้าได้ได้เป็นล้านแบ่งให้พี่หมูเอาเถอะนะนะเอาว่า นะฮะ แค่ยกหูก็รู้เรื่องเลยพี่หมู นะฮะผมกิ้งไปเลยนะวิ่งปานไปเลยนะ <laughs> หายากครับหนึ่งในร้อยแปดองค์นะฮะ นะฮะหนึ่งในร้อยแปดองค์นะอันนี้ทองนะเป็นเนื้อนวะนะครับอืม เห็นไหมฮะเอ่อจะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อกระจายตัวเหมือนดอกดาวเรืองนะฮะถ้าเป็นพวกโซนเนื้อนวะนะครับ นะตรงนี้จะเป็นพวกกลุ่มแร่เงินนะกลุ่มแร่เงิน นะกลุ่มแร่เงิน นะฮะเอ่อให้เรียนรู้ดูพิมพ์ด้วยกันด้วยนะฮะ พิมพ์ทรงตรงใช่นะครับเพราะว่าก่อนขึ้นไลน์เนี่ยผมศึกษาพิมพ์มาแล้วด้วยนะฮะ นะฮะเนี่ยตรงนี้เหมือนจะเป็นทิวมุ้งนะฮะ นะฮะเหมือนเหมือนจะเริ่มสารเป็นมุ้งแล้วนะครับตรงนี้นะฮะอ่ากลุ่ม ย่อยย้อยย้อยอย่างนี้นะฮะเออองค์นี้เนี่ยก่อนขึ้นไลน์ก็ปรึกษาอาจารย์พรชัยไว้แล้วด้วยนะ นะขออนุญาตเอ่ยนะอาจารย์นิดนะครับเพราะว่า ต้องปรึกษานะครับต้องปรึกษาว่าเดี๋ยว เรามีเอ่อท่านอาจารย์ที่ใจดีนะครับแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้นะครับก็รู้สึกเอ่อเคารพท่านนะครับเคารพ นะฮะ นะฮะนี่นะฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยพี่ดูกายภาพครับ เนี่ยนี่เนี่ยดูกายภาพครับ นะกิ่งองค์นี้นะครับถึงยุคชัดเจนนะ นะฮะ นะครับผมถามอาจารย์ว่าอาจารย์ถึงไหมครับนี้โอ้สบายเลยปูดซะขนาดนี้แล้ว นะฮะสองพันห้าร้อยห้านี่เหลือๆครับนะฮะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หายากมากๆไงสร้างน้อยจริงๆนะฮะองค์นี้ก็ แอบมีกับเขาหนึ่งองค์ก็ดีใจแล้วครับ นะแอบมีเหมือนกันนะครับแอบมีกับเขาองค์หนึ่ง <laughs> ดีใจดีใจนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะสวยฮะสวยสง่าแล้วก็ตรงปกตรงพิมพ์นะฮะ นะฮะแล้วก็มีในสารบบนะฮะอ่าเนื้อค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็สนิมค่อนข้างจะปูดนูนแล้วก็ เอ่อเนี่ยอันนี้เป็นพวกกลุ่มทองนะฮะกลุ่มทองที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อนะฮะ เป็นมุ้งนะฮะเป็นมุ้งตะข่ายนะครับเป็นมุ้งอย่างนี้นะฮะปูดนูนแบบนี้ นะฮะอ่านะครับก็เป็นโซนนวะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเองก็ ถ้าจะให้ครอบคลุมก็บอกว่าเป็น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อโลหะผสมไปก่อนแล้วกันฮะหรือทองผสม เนื้อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือแต่ว่าผมก็ดูผิว พรรณท่านนะครับเนื้อหาเนี่ยผมดูดูเป็นนวะนะ นะครับอาจารย์พรชัยก็ดูเป็นนวะนะครับผมก็ดูเป็นนวะแล้วก็ดูออกไซด์มันก็เหมือนนวะนะครับ นะฮะเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องดู ในเรื่องของเอ่อแต่จริงๆว่านวะชัดๆนะ มันเขียวอ่ะเออเขียวออกน้ำตาลอ่ะใช่ไหม อืมมันมันนี่มันนวะชัดๆแหละ นะฮะเนี่ยพุทธศิลป์แบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นทองเหลืองไปได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ยก็ไม่ผิดหรอกนะครับก็นวะแหละ <laughs> ทองเหลืองก็ทองเหลืองดิใช่ไหม อืมทองเหลืองก็ทองเหลืองเนี่ยทองเหลืองเนี่ย นะฮะแต่ก็บอกกว้างๆว่าเป็นโลหะผสมไปก่อนแล้วกันเนาะอืม นะฮะปีสองพันห้าร้อยห้านะ นะครับ นะฮะลองดูฮะ อ่าเผื่อเผื่อโดนฮะเผื่อโดนฮะ นะฮะเผื่อโดนนะฮะไม่ไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับนะครับเพราะว่า เอาจริงมันก็ต้องต้องดูว่าเขาพิจารณายังไงฮะแต่ด้านล่างเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็เรื่องของการตะไบเนี่ยดูรู้เลยครับว่าเป็นตะไบเก่านะฮะดูฮะ นะฮะแล้วก็ตอกเฉลิมพลอย่างนี้นะฮะอ่า นะฮะ ตอกลายเซ็นนะฮะนี่นะฮะ นะฮะอ่า นะฮะเนี่ยพี่ดูรอยตะไบเห็นไหม เนี่ยรอยตะไบเขาจะค่อนข้างเป็นระเบียบมากๆเลยนะฮะ นะฮะถ้าตะไบใหม่หรืองานไฟเบอร์เนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยนะความคม นี่นี่คือหม่นหมดแล้วนะฮะนะครับคือหม่นหม่นแล้วก็ นะฮะเอ่อทู่ตามกาลเวลานะฮะนี่นะฮะเอ่อ เอ่อพี่ผู้ใหญ่ท่านใดนะครับมาที่หลังก็ยังไงลองทักหาผมดูนะฮะอยากได้องค์ไหนก็ สามารถแอดเอ่อ ไอ ดี นี้นะครับบ้านเขียวนะฮะมาได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่